สงสัยเรื่องละหมาด เดี๋ยวผมอ่านคำถามแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ทำความเข้าใจนิดนึงพี่น้องเขาสงสัยแบบนี้พี่น้อง สงสัยเรื่องการละหมาด นอกเวลา สมมุติว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ละหมาดอัศรี
ครับ
แล้วก็มันเลยเข้าไปในเวลาของมักริบไปนึกขึ้นได้ในเวลามักริบว่าไอ้ฉันเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้ละหมาดอัศรีเลยนะ
อืม
ในกรณีแบบนี้เนี่ยเขาต้องทำยังไงอาจารย์
อื
เพราะ
ม
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ละหมาดอัศรีแต่เวลามันเลยเข้าไปในละหมาดมักริบที่เป็นละหมาดเสียงดัง
ครับครับ
พอไปละหมาดอัศรีเนี่ย ต้องละหมาดเสียงดังไหมหรือว่าต้องทำยังไง
อันนี้คำถามนี้ดีนะ คืออย่างนี้ พี่น้องตั้งหลักให้ตรงกันก่อน โอเค ตั้งหลักให้ตรงกันอย่างนี้ กรณีของการที่เราละหมาดนอกเวลา
ครับ
แน่นอนมันก็อยู่ในหมวดของการชดใช้เพราะในเวลาเนี่ยเราไม่ได้ทำอาจจะด้วยเหตุลืมหรือหลับ
อืม ครับ
เสร็จแล้ว ถ้าเรามานึกขึ้นได้ ในเวลาที่อยู่ใน เวลา ที่อ่านเหมือนกัน
อืม
เช่น ลืมในเวลากลางวันละหมาดในเวลากลางวันแล้วก็มานึกขึ้นได้ก็อยู่ในเวลากลางวันเช่น
ลืมซูรีไปอยู่ในเวลาอัศรีแล้ว
ซูรี อาซารีอันนี้คือกลางวันกับกลางวัน
ค่อยเหมือนกัน
กรณีอย่างนี้เนี่ยแน่นอนไม่มีขีลาฟก็คืออ่านค่อยเราพูดถึงเรื่องการอ่าน
อืม ครับ
นะพูดถึงเรื่องการอ่าน อันนี้แปลว่าอ่านค่อย ถ้าลืมเวลาละหมาดที่เป็นเวลากลางคืน แล้วก็นึกขึ้นได้ก็ยังอยู่ในเวลากลางคืน
อืม
แน่นอน อันนี้ต้องอ่านดัง
ครับ
เพราะจะสังเกตนะคนอื่นสังเกตไหม ละหมาดที่อ่านค่อยเนี่ยจะเป็นละหมาดกลางวัน
อืม
ละหมาดที่อ่านดังเนี่ยจะเป็นละหมาดกลางคืน
ใช่
จริงไหม
ครับ
ที่ เป็นช่วงต่อ นะครับระหว่างกลางวันกับกลางคืนเนี่ยคือซุโบฮ์เนี่ยเห็นไหม
อืม
ซุโบฮ์เนี่ยเวลาฟายัดขึ้น ฟายัดขึ้นเนี่ยแปลว่าแสงขึ้นนะ
ครับ
ตัวดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
อืม
ฟายัดขึ้นคือแสงของดวงอาทิตย์ขึ้น
ครับ
อันนี้คืออ่านดังอยู่ นั่นแปลว่า ถ้าลืมละหมาดเวลากลางวันแล้วไปนึกได้ในเวลากลางวันอันนี้อ่านค่อย
อืม
ลืมละหมาดในเวลากลางคืนแล้วไปนึกได้ในเวลากลางคืนอันนี้อ่านดัง
อืม
แต่ที่มีปัญหาคือ เวลาที่ละหมาด เวลาที่เป็นละหมาดที่เราลืม
ครับ
กลับไปนึกขึ้นได้ในเวลาที่ต่างกัน
อืม
เช่น ละหมาดกลางคืนเนี่ยไปนึกขึ้นได้ในเวลากลางวัน ฮะ เช่นซุบฮี มานึกขึ้นได้ ในเวลา2 โมงเช้า8 โมงเช้า นั่นเป็นเวลากลางวัน
ครับ
ตรงเนี้ยที่พี่น้องสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตกลงเนี่ย เราจะอ่าน ตามเวลาที่เราละหมาด
อืม
หรือเราจะอ่านตามเวลาที่เราลืม
อืม ซ้อนเดิมของเวลาที่เราลืมมา
เข้าใจไหม
อืม
คุณอิมรู้ไหมว่า ในเรื่องนี้ปราชญ์มองเป็นสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง จุดพิจารณาของเขาคือเวลาที่กอฎอ
ครับ
เข้าใจไหม เวลาที่ไปกอฎอแปลว่าเวลาที่ไปชดใช้
อืมเวลาปัจจุบัน
คุณจะละหมาดเวลาที่คุณลืมอ่ะจะเป็นเวลาอะไรก็ตามนะ แต่ เวลาที่คุณนึกได้ที่จะละหมาดใช้ไอ้เวลาที่ลืมมันอยู่เวลาไหน
อืม
ให้เอาเวลานี้เป็นหลัก มีปราชญ์ซีกหนึ่งก็ชี้อย่างนี้เลย
ครับ
นั่นแปลว่าคุณลืมละหมาดกลางคืน ซึ่งเป็นละหมาดอ่านดัง
อืม
มานึกขึ้นได้ในเวลากลางวัน ซึ่งกลางวันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นละหมาดอ่านค่อยอยู่แล้ว
ครับ
ก็ให้คุณอ่านค่อย นั่นแปลว่าเขาพิจารณาเลยไหม เขาพิจารณาวักตุลกอฎอแปลว่า
อืม
พิจารณาเวลาที่จะทำการกอฎอ
ครับ
เข้าใจนะ ทีนี้อีกซีกหนึ่งบอกไม่ใช่ ให้พิจารณาวักติลวะฟาตแปลว่าไอ้วักติลฟาวาตเวลาที่ขาด
เวลาเดิมของที่เราขาดไป
เวลาที่ลืมไปอ่ะ
อืมว่าอยู่ในช่วงเวลาไหน
คุณลืมเวลาไหนเนี่ย คุณจะเอาไปละหมาดในเวลาไหนก็ตามแต่สภาพเวลานั้นเป็นอย่างไรให้ยึดถือสภาพนั้น
อืม
ให้ยึดถือสภาพนั้น ทีนี้ ถามว่า ในสองทัศนะเนี่ย ก็มาจากการตีความจากหะดีษอีกเหมือนกันนะ
อืม
มาจากการตีความจากหะดีษเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่ามันตกลงเขาตีความมาจากไหน
ครับ
ผมถึงบอกไงว่าในระดับ ปราชญ์รุ่นใหญ่ เวลาเขามีความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ย ท่านไปดูเถอะนะ ส่วนใหญ่จะมาจากสิ่งที่เป็นตัวบท
อืม
ในการที่จะเข้าใจแตกต่างกัน
อาจารย์เวลาอาจารย์อ่านตำราเนี่ยที่เขามีความแตกต่างอย่างน้อยที่เขาอธิบายให้เราฟังเนี่ยกี่หน้าได้
โอ้
ยกมาทั้งกุรอานทั้งหะดีษทั้ง
คือเขาจะเขาใช่ใช่ใช่ คืออะไรที่มันเป็นองค์ประกอบในการวินิจฉัย
อืม
แล้วทำให้เขาได้วินิจฉัยแตกต่างไปจากสิ่งที่เป็นซอเฮดของตัวบท
ครับ
แปลว่าสิ่งที่เป็นความหมายที่ปรากฏของตัวบทเนี่ยเขาจะมีการอธิบายละเอียดในเชิงวิชาการ
อืม
ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าหนังสือผมเสร็จนะ ผมจะให้อย่างน้อยก็จะได้เป็นความรู้ประกอบ ในกรณีที่มันมี4ปัจจัย10สาเหตุที่ทำให้เกิดความเห็นต่างลักษณะอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งแต่ละปัจจัยนั้นมีตัวบทกำกับเยอะมาก
อืม
นะในสิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าใจในบริบทของมุมมองที่แตกต่างอย่างนี้ แต่กำลังจะบอกว่า เดี๋ยวผมจะสรุปว่าแล้วทัศนะที่มีน้ำหนักคือไหน
ครับ
อันนี้เปิดก่อนเพื่อพี่น้องเวลาเข้าใจในเชิงฟิกเนี่ยพี่น้องจะเข้าใจว่าบรรดาปวงปราชญ์ ที่เป็นถือว่าปราชญ์ระดับมุจตะฮิดเนี่ย ที่เป็นกลุ่มปราชญ์ระดับนี้เนี่ยเวลาเขาวิเคราะห์ตัวบทเนี่ย เวลาเขามีประเด็นที่มีความเห็นแตกต่างกันนะท่านอย่าเพิ่งรีบไปสรุปว่าไอ้คนนี้เอานี้เอาอารมณ์อันนี้เอาตัวบท
อืม
คนนี้ไม่ยึดหลักการอย่าเพิ่งรีบสรุป ขอร้องเหอะ เวลาไปดูเชิงลึกแล้วท่านจะพบว่ามันมีตัวบทรองรับ เพียงแต่เขาเข้าใจตัวบทแตกต่างกันมันจึงเกิดประเด็นที่แตกต่าง
อืม
ส่วนว่าเราจะยึดอันไหนที่มีน้ำหนักมีหะดีษอันไหนมาสนับสนุนที่ทำให้เกิดน้ำหนักมากกว่าอันนี้อีกประเด็นหนึ่งก็ว่าไป
ครับ
แต่อย่าเพิ่งเข้าใจว่า คนหนึ่งทิ้งหลักการคนหนึ่งเอาตัวบทไม่เอาหลักอย่าเพิ่งตรงนี้ก่อน
อืม ทั้งที่เข้ามาจากตัวบทอันเดียวกันนั่นแหละอืม
ถูกอย่างกรณีเนี่ยจริงๆผมตอบเร็วๆก็ได้ว่าเอาตรงไหน
อืม
แต่ในเมื่อวันนี้เราเรียนกันมาถึงป่านนี้แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมีความเข้าใจที่มันเชิงลึกขึ้น
ครับ
อย่างน้อยที่มาของมันคืออะไร
อืม
เพื่อเราจะได้ไม่ไปสรุปคนที่ต่างกับเราว่าเฮ้ยไอคนนี้ไม่เอาหลักการ เข้าใจนะ
ครับ
ทีนี้ผมบอกว่า คนกลุ่มแรกเนี่ยพิจารณาเวลาที่ใช้
อืม
คนกลุ่มที่สองพิจารณาเวลาที่ขาด
อืมสองขั้วเลย
นั่นแปลว่าการกระทำจะต่างกันเลยนะ
ใช่
ถ้าพิจารณาเวลาที่ใช้เนี่ยไม่สนใจว่าขาดเวลาไหนก็ตามแต่ใช้ในเวลาไหน
อืม
เมื่อใช้ในเวลากลางวันก็ต้องอ่านค่อยใช้ในเวลากลางคืนก็ต้องอ่านเบา
อืม ขาด
อ่านดัง
ขาดอัสรีมาเลยในมักริบคุณก็ต้องอ่าน
ยกตัวอย่าง
อันนี้โกนหนึ่งก็ต้องอ่านดัง
ถูก
อีกคนหนึ่งก็อีกโกนหนึ่งก็ต้องอ่านค่อย
ใช่ ทีนี้เวลามันเป็นอย่างนี้เนี่ย ท่านอิหม่ามนะวะวีเนี่ยได้บอกว่าวะอามัลฟาอิจะ ฟาอินกอดาฟาอิตะตัลไลนบิลเลนญะฮะระบิลาคิลาฟ อันนี้แกก็พูดตะกี้เหมือนที่ผมบอกอะถ้าเกิด ที่ลืมกลางคืนแล้วมาใช้เวลากลางคืนอันนี้อ่านดังไม่มีคีลาฟ
อืม
หากว่า ลืมกลางวันแล้วมาใช้กลางวันอันนี้ก็ไม่ต้องมีคีลาฟ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เวลาขาดเป็นเวลากลางวัน นะครับแต่มานึกขึ้นได้ในเวลากลางคืน ไอ้กรณีอย่างนี้ปัญหาเกิดละ
อืม
นะครับแกบอกอย่างนี้เนี่ย พิจารณาจากอะไร ซีกหนึ่งบอกพิจารณาจากเวลาที่ชดใช้
ครับ
อีกซีกหนึ่งบอกว่าพิจารณาจากเวลาเดิมที่ขาด
อืม
เวลาพิจารณาอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่มุขของอิหม่ามนะวะวีเลยนะนี่ขนาดปราชญ์อิหม่ามนะวะวีในสายชาฟีอีเลยนะ
ครับผม
ท่านยังเปิดเป็นสองทางอย่างนี้ว่ามันมีขีลาฟกันในเรื่องนี้
อื
ว่าตกลงพิจารณาเวลาไหน
ม ครับ
ถ้าพิจารณาเวลาที่ขาดเนี่ยแปลว่าเดิมมันละหมาดอ่านดังหรืออ่านค่อย ถ้าเดิมมันอ่านดังใช้ยังไงก็ต้องอ่านดัง
อืม ใครก็ต้องดัง
แต่ถ้าพิจารณาในเวลาที่ใช้เนี่ยแปลว่าเอาเวลาเป็นหลัก
อืม ครับ
กลางวันเขาอ่านค่อยกลางคืนเขาอ่านดัง
อืม
เข้าใจนะ ทีนี้รอยเยะแหละ ซึ่ง ผมเห็นกับน้ำหนักของรอยเยะ
อืม
ก็คือทัศนะที่สอง
ครับ
ที่บอกว่าใครก็ตามที่มันฟาตัตุซอลาตุซิรียะ ละหมาดซิรละหมาดที่อ่านเบา เช่นละหมาดซุฮรี
อืม
นะครับ ฟะอินนะฮูยะกเราะฟีกอฎออิฮาซิรรัน แปลว่าเขาจะต้องอ่านค่อยๆในเวลาที่เขากอฎอมันไม่ว่าเขากอฎอเวลาไหนก็ตาม
แม้ว่าจะเลยไปในเวลามักริบอิชาแล้ว
ถูกต้อง
ละหมาดใช้ซูรีก็ต้องอ่านค่อย
เพราะเอายึดเวลาที่ขาดเป็นหลัก
อืม
ยึดเวลาที่ลืมเป็นหลัก
ครับ
เวลาที่ลืมเนี่ยอ่านค่อยหรืออ่านดัง
อืม
เวลานั้นไปนึกถึงได้ในเวลาไหนก็ตามแต่ยึดสภาพเดิมของมัน แล้วอ่านตามนั้น นะ ทีนี้ นั่นแปลว่าถ้าลืมละหมาดที่อ่านกลางคืนไปนึกในเวลากลางวัน เวลาอ่านต้องอ่านดัง
ดัง
เข้าใจนะ
อืม
ลืมละหมาด ในเวลากลางวันไปนึกได้เวลากลางคืน ต้องอ่าน
ค่อย
ค่อย
อืม
ถามว่า กรณีอย่างนี้ เอามาจากไหน
อืม
แน่นอนหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ในเหตุคุณอิมจำได้ไหมนบีเดินทางครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วนบีก็เผลอหลับ
อ่า
โดยที่ไม่ได้ตื่นละหมาดฟะญัร
อืม
นบีตื่นมาแล้วเนี่ยฮัตตาตะละอะติชัม
ครับ
ตื่นมาในขณะที่ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว
อืม
อบูกอตาดาเนี่ย นะครับได้รายงานว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยนบีก็ให้บิลาลอาซาน เสร็จแล้วนบีก็ละหมาดฟอซัลลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอกอะตัยนี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อันนี้เป็นหลักฐานที่ดีมากในอิหม่ามมุสลิมนะ เสร็จแล้วนบีก็ละหมาดซุนนะห์สองรอกะฮ์ ซุมมาซัลลัลกอดะหลังจากนั้นนบีก็ละหมาดซุบฮ์
อืม ครับ
นี่แปลว่านบีเดินทางเป็นญะมาอะห์
ใช่
มีบิลาลเดินทางด้วยมีซอฮาบะห์คนอื่นด้วย
ครับ
แล้วในเวลานั้นนี่คือเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์กำหนดให้เป็นบทเรียนกับเรานะ
อืมเรื่องฟิกนะ
เป็นบทเรียนกับเราว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำอย่างไร รอซูลลอฮ์ทำให้เห็น ไม่ได้ละหมาดซุบฮี
อืม
หลับเพราะหะดีษบอกแล้วใครก็ตามที่หลับหรือลืม ให้เขาละหมาดเมื่อเขานึกได้
ครับ
ทีนี้นบีบอกบิลาลให้อาซานเลยเวลาแล้ว ก็ในหะดีษบอกว่าฮัตตาตะละอะติชัมดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
บิลาลอาซานถามว่าอาซานอะไรเวลานั้นละหมาดซุบฮ์
อืม
เพราะกลุ่มนั้นยังไม่ละหมาดซุบฮ์
ใช่
ใช่ไหม
คือบ่งบอกว่ายังไม่ได้ละหมาดทั้งกลุ่ม
ถูกต้อง
อืม
ไม่ได้มีใครละหมาดเลยบอกให้บิลาลอาซาน
ครับ
ละหมาดพออาซานเสร็จเนี่ยนบีละหมาดซุนนะห์สองรอกอะห์นะ
อืม
ซุนนะห์กอบลียะห์ของละหมาดฟะญัรนะ
ครับ
พอละหมาดเสร็จนบีก็ละหมาด ซุบฮี เสร็จแล้วในรายงานบอกฟาซอนะอะกะมากานายัสนะอุกุลละเยามิน
อืม
ดังนั้นนบีก็ปฏิบัติเหมือนกับที่ปฏิบัติทุกๆวัน
ก็ละหมาดเสียงดัง ถ้าตีความนะ ทุกๆวัน
รู้ไหม แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวอะกามากานายัสนะอุกุลละเยามินนบีทำเหมือนทำทุกๆวัน ตกลงคำว่าเหมือนทำทุกๆวันเนี่ยคือ ละหมาดเหมือนละหมาดทุกวัน
อืม
หรือลักษณะละหมาด
เหมือนทุกๆวัน
เหมือนทุกๆวัน
อ่า
เพราะถ้าเหมือนทุกวันแปลว่านบีละหมาดซุบฮ์ทุกวัน
อืม
เข้าใจไหม
ใช่
การกระทำของนบีแต่ถ้า ลักษณะไฮอะห์ของมันเนี่ยซิฟะห์ของมันเนี่ยคุณลักษณะของมันเนี่ยแปลว่าละหมาดซุบฮ์ต้องอ่านดัง
อืม
ตกลงตีความว่า นบีก็ทำเหมือนทำทุกวันก็คือนบีก็ละหมาดซุบฮ์ เหมือนกับที่ละหมาดซุบฮ์ทุกวันสิ่งหนึ่งจึงตีว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมื่อซุบฮ์อ่านดังก็ต้องอ่านดังไง
อืม
บางคนบอกว่าไอ้คำว่าทำเหมือนทุกวันนี้พิจารณาจากอัฟอานจากการกระทำแปลว่านบีไม่เคยทิ้ง
ไม่เคยทิ้ง
นบีก็ทำสองรอกอะห์อย่างนั้นแหละ
อืม
แปลว่าขนาดดูเหมือนตัวบทจะชัดแล้วนะ
ยังตีความได้
ยังตีความว่าไอ้กามากานายัสนะกุลละยอมินตกลงมันหมายถึงอะไร
อืม
มันหมายถึงอะไร ทีนี้ แน่นอนที่สุดพอมาเป็นอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนในหะดีษอีกบทหนึ่งที่มาสนับสนุนว่าให้ยึดเอาเวลาที่ขาด
อืม
เวลาที่ลืม เป็นหลักหะดีษนี้ มันนามาอัลซอลาตินเอานะซียะฮาฟันยุซัลลิฮาอิซาตะกอรฮา ใครก็ตามที่นอน
อืม
หรือลืม จงละหมาดมัน มันน่ามาเอาซอลาติน
ครับ
ซอลาตินตัวนี้เป็นนักิรอ ใครก็ตามที่หลับจากการละหมาดแปลว่าไม่ได้ละหมาด
อืม
เอานาซียะฮาหรือลืม เจ้าตัวละหมาดนั้นน่ะ
ครับ
ฟัลยูซัลลีฮา จงกลับไปทำมันฮาตอนนี้ก็ไปหาละหมาด
อืม
อีดาซากอรฮา เมื่อนึกถึงการละหมาดนั้นได้นบีชี้ว่าลืมละหมาดแบบไหน ก็ให้ละหมาดแบบนั้นเพราะฟันยูซัลลิฮา
อืม
กลับไปหาตัวละหมาดนั้น
อืม
นั่นแปลว่า ลักษณะของการละหมาดเป็นเช่นไร เมื่อนึกขึ้นได้ก็ให้เอาลักษณะของการละหมาดนั้นมาปฏิบัติ
ครับ
โดยไม่พิจารณาเวลาที่มาชดใช้
อืม
ไม่พิจารณาว่ามันมานึกได้ในเวลาไหน แต่สาระสำคัญคือลักษณะการละหมาดนั้นเป็นลักษณะแบบไหน
อืม
อันนี้มีน้ำหนัก เพราะ กามากานายัสนะกุลยอมิน ก็ตีความไปได้ว่าลักษณะเดิมของการละหมาดเช่นไรก็ทำเช่นนั้น
ครับ
ถึงแม้ว่าปราชญ์จะมีการตีความว่าในแง่ของอัฟอานในแง่ของการกระทำแต่หะดีษบทนี้ให้กลับไปสู่ซีฟะของการละหมาด
อืม
ฟันยูซัลลิฮา
อืม
อิซาซะกอรฮาจงละหมาดมันเมื่อนึกขึ้นได้แปลว่าสภาพมันเป็นอย่างไรอ่ะ
อืม
ฉะนั้นเมื่อพี่น้องถามนี้ผมก็เลยบอกว่าอันเนี้ยเป็นทัศนะที่มีน้ำหนัก ส่วนบอกว่าเอ้ยบางคนเห็นต่างจากเราผมไม่ได้ว่าอะไร
ในทัศนะที่เป็นรอยเยอะที่อาจารย์บอกนี่มีปราชญ์ท่านใดบ้าง
อันที่สองโอ้ยเยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหมอืม
เยอะเลยหนึ่งในนั้นถ้าเป็นร่วมสมัยคือเชคซอลาห์มีนเชคบินบาส
อืม
ทั้งหมดอะ
ครับ
ในยุคสมัยร่วมปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือในยุคก่อนเนี่ยเขาก็เห็นต่างกันในการตีความหะดีษนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ถ้าปฏิบัติ หลักก็คือถ้าท่านลืม ละหมาดใดก็ตามให้ท่านยึดว่าละหมาดนั้นลักษณะการละหมาดเป็นอย่างไร
อืม
ถ้าท่านนึกขึ้นได้ท่านก็ยกรูปแบบการละหมาดนั้นแหละมาละหมาดทั้งหมด ทั้งวิธีการทั้งการอ่านทั้งการกระทำ เพราะ อย่าลืมว่าในหะดีษข้างบน ในกรณีหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ลืมละหมาด คือหลับไม่ได้หลับแล้วไม่ได้ตื่นในละหมาดซุบฮีเนี่ย
อืม
อย่าลืมนะหนึ่งให้อาซานทั้งที่มาอยู่ในเวลาละหมาดแล้ว
ใช่
มันนอกแล้วแต่เป็นเวลาที่ท่านลืมเพราะว่าเวลาของคนลืมคือเวลานั้นแหละ
ครับ
คนที่ลืมเนี่ยเวลาจำเป็นของเขาคือเวลาที่เขานึกได้
อืม
นั่นแปลว่า ให้อาซานให้ละหมาดซุนนะห์สองรอกอะห์อีก เสร็จแล้วนบีก็ทำเหมือนกับทำกับทุกวันนั่นแปลว่าตอนซุโบฮ์นบีทำยังไงอะ ทุกวันนบีทำไง
ละหมาดสองรอบเสียงดัง
ถูกต้อง
อืม มันอีกการหนึ่งนะอาจารย์พอบอกว่า ให้บิลาลอาซานเสร็จนบีละหมาดสองรอกาตซึ่งมีหะดีษที่บอกว่านบีไม่เคยขาด
ครับ
ละหมาดซุนนะห์สองรอกอัตก่อน
ใช่
จนท่านเสียชีวิตเลยนี่ขนาดในลักษณะที่
ใช่
มันเลยเวลามาแล้วท่านก็ยังละหมาด
ถูก
ซุนนะห์ด้วยไม่ได้ทิ้งด้วย
ตรงนี้สำคัญมาก
ใช่
แม้กระทั่งเราไปแล้วเนี่ยเราไม่ทัน
ครับ
ก็ยังมีสุนนะให้พ่อนบีทำเป็นประจำ
อืม
ไปชดใช้หลังจากที่
ละหมาดฟัรดูเสร็จแล้ว
ละหมาด ฟะดูเสร็จแล้ว
อืม
นะครับในกรณีนี้ก็ได้
ครับ
ก็ถือว่าไปชดพ่อนบีไม่เคยทิ้งเลย
ครับ
นะ